สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่30มิถุนายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยพันธมิตรมวยวันจันทร์ที่สนามมวยตะวันนานะครับเปิดหัวความมันคู่แรกเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 24 2 for you นะครับ ใสที่สุดในรายการในวันนี้เลยเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารี เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีใสที่สุดในรายการในวันนี้เลยนะ เดี๋ยวจะบอกในช่วงไลฟ์สดว่าใสยังไงนะครับคู่ที่2เพชรไดมอนด์กับทางด้านของเพชรทักษิณ เพชรไดมอนด์กับทางด้านของเพชรทักษิณสิทธิชาญนะครับ เพชรทักษิณไม่ใช่สิทธิชาญสอสศิวัฒน์ นะมาแทนทั้งคู่ เพชรไดมอนด์ชาวห้าพยัคฆ์หรือว่าเพชรหนองบัวพุทธประชาชื่นคนเดียวกันนะครับเคยพลิกชนะมา ทางด้านของเพชรทักษิณสอสศิวัฒน์ชื่อเดิมก็คือเพชรบัวทองกอจานุนีหรือว่าต่อแย้มสวนคู่นี้เคยต่อยกันแล้วที่กองทัพอากาศเมื่อวันที่10มิถุนายนปีที่แล้ว1ปีพอดีนะ1ปีพอดีนะครับวันนี้ ไปที่ทางด้านของเพชรทักษิณหรือว่าเพชรบัวทองกอจานุนีนะครับ ซึ่งตอนนี้มาอยู่ที่สสศิวัฒน์เนี่ยได้ประมาณสัก 3-4 เดือนละ มาต่ออยู่ประมาณสัก2ไฟแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่แพ้เพชรไดมอนด์เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้มาอยู่ที่สสศิวัฒน์ นะยังไม่ได้มาอยู่ที่สสศิวัฒน์เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อยกันใหม่อีกทีหนึ่ง ไปที่ทางด้านของเพชรทักษิณสสศิวัฒน์หรือว่าไอ้เพชรบัวทองกอจานุนีหรือว่าต่อย้ำสวน นะไปที่ทางด้านของเพชรทักษิณนะครับตัวที่2รายละเอียดเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับรายละเอียดเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่3คู่รองของวันนี้4พลังสอสลัดชีพ มวยขวามวยเข่าแข็งแรงนะครับมวยขวาท้าดวลเข่าแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะเดินหน้ายกเต็มอ่ะ เป็นมวยที่ต่อยเกมรับไม่เก่งนะครับแต่ว่าเกมลุกเนี่ยต้องยอมเขายกให้เขาเลยนะครับข้อค่ายได้และเด็กคนนี้อย่างที่ผมบอกไปตลอดเวลาไลฟ์สด นะ กระดูกมวยยังไม่เยอะแต่พัฒนาได้เร็วมากกระดูกมวยยังไม่เยอะแต่พัฒนาได้เร็วเก่งเร็วมากมวยขวาท้าดวลชวนแลกชวนทะเลาะนะ มันไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนนักหนานะสู้ทุกยกนะครับวันนี้ต่อยกับเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศเสือฝั่งซ้ายก็หัวใจเกินร้อยเหมือนกันนี่ก็พันดุ มวยขวาเตะขาต่อยหมัด มวยขวาเตะขาต่อยหมัดนะครับแต่ว่าทางด้านสี่พลังต้องระวังศอกขวาดีๆนะครับ สี่พลังต้องระวังศอกขวาดีๆนะครับเปิดมาราคาเนี้ยผมว่าแพง สี่พลังจะชนะเสือฝั่งซ้ายได้ก็ปลายๆนะครับลองมาได้น้ำลองมาได้น้ำแล้วคู่นี้ใครจะถอยให้ใครนะครับ หัวใจเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าหัวใจใครใหญ่กว่ากันทรงคล้ายๆกันเลยทรงคล้ายๆกันเลยแต่ว่าถ้ากล้าลองได้น้ำนะครับถามว่าชอบสี่พลังแต่ว่าลุ้นปลายๆแล้วสี่พลังต้องระวังศอกให้ดีวันนี้สี่พลังต้องระวังศอกให้ดีนะครับทางด้านของเสือฝั่งซ้ายจะได้ลุ้นที่ศอก นะไปสี่พลังแต่ปลายๆน้ำลายเหนียวคอแหละผมบอกให้น้ำลายเหนียวคอเลยนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ในวันนี้ ธีรพลกับทางด้านของรักดินแดง ธีรพลกับทางด้านของรักดินแดงได้คนละอย่างดีคนละแบบกระดูกมวย อยู่กับทางด้านของธีรพลแดงเขาทรายเหมือนกับไอ้ยอดกุมารเมื่อวานนี้เลยที่ต่อยกับทางด้านของเพชรเดือดคู่ชิงแชมป์นะครับธีรพลแดงเขาทรายกระดูกทั้งแท่งเลยมวยขวาซ้ายหน้าได้ มวยขวาซ้ายหน้าได้นะครับแล้วตัวนี้เก๋าเกมกระดูกดีต่อยฉลาดต้นต้นไม่เร่ง นะเก๋าเกมกระดูกดีต่อยฉลาดต้นต้นเนี่ยไม่เร่งมวยขวาเตะขาเข่าในเหนียวนึบนะครับจังหวะเตะเข่าในเหนียวนึบแล้วลุ้นปลายๆนะครับหายไปรายการไม่ค่อยต่อเนื่องรายการไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับต่อยกับลักดินแดงลักดินแดงปีที่แล้วต่อยมวยรอบฟอร์มดีมากแต่ว่าหลังจากที่ แพ้ชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์ในนัดชิงชนะเลิศหลังจากนั้นฟอร์มหล่นลงมาล่าสุดได้นับ แล้วก็กลับมาแพ้น็อก ลักดินแดงรุ่นน้องเด็กเกียร์ของเฮียเขานะเด็กเฮียของเฮียเขารุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยไปลองแต่ว่ามันได้รูปร่างได้รูปร่างได้ร่างกายแล้ววันนี้เจอกระดูกชิ้นใหญ่นะเจอกระดูกทั้งแท่งเจอเขี้ยวลักดินกระดูกขัดมันเลยอยู่ที่หัวใจลักดินแดงสู้ไม่สู้ถ้าสู้สู้ได้ นะลักดินแดง นะมวยซ้าย ขวาได้ มวยซ้ายขวาได้นะครับเตะซ้ายแทงซ้าย นะ ลูกขวางหน้าของมันเนี่ยลูกขวางหน้าดักแทงซ้ายเนี่ยคือลูกเก่งเลย เพียงแต่ว่าอยู่ที่หัวใจหัวใจผมไม่การันตีว่าสู้หรือไม่สู้แต่รูปร่างช่วงชกได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ ถามว่าพอลองได้ไหมลองได้ ลองได้ไม่ใช่ลองไม่ได้นะแต่ว่าถ้าฝ่อเมื่อไหร่ก็เสร็จทีละพลนะถ้าฝ่อเมื่อไหร่ก็เสร็จทีละพลนะครับส่วนรอบที่2ชอบมากดาวเหนือรอบที่2ชอบมากหยกเพชรนะครับ2ตัวในรอบที่2นะครับเอาหยกเพชรก่อนแล้วปิดท้ายด้วยดาวเหนือลูกน้องของฉลามทองแชมป์มวยรอบแชมป์อ้อมน้อยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาฉลามทองเดี๋ยวมาด้วยนะครับลูกน้องของฉลามทองมันนะครับมันฝึกมากับมือมันหัดมากับมือทางด้านของดาวเหนือนะนี่คือ ข้อมูลดีๆนะครับที่นำมารีวิวไว้กับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านได้รับทราบนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดครับเดี๋ยวใกล้จะขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ